คนที่หาเงินได้เยอะเป็นนักต้มตุ๋นหมดหรือไงครับถ้าหาเงินแบบนั้นเหนื่อยครับผมไม่เคยเห็นคนรวยเขียนและรับรายจ่ายเลยสักคนหาได้แปดแสนบาทบ้าไปไปได้ยังไง หาเงินแปดแสนง่ายกว่า แปดหมื่นเหรอ ปกติคนเราจะคิดว่า หาเงินสัก แปดหมื่นถึงสองแสน บาทได้ก็คงจะดีไม่น้อยส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้กันนะครับเขาจะตั้งเป้าหมายประมาณนี้เอาไว้นะ เออแล้วงานพวกนี้คนแย่งกันทำเยอะมาก คนฉลาดฉลาดก็มารวมกันแข่งกันเอาเป็นเอาตายแข่งกันเลือดสาดเป็นน่านน้ำสีแดงหรือ Red Ocean ที่เราเรียกกันคนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเงินครับมักจะคิดกันว่ายิ่งหาเยอะจะยิ่งเหนื่อยเป็นยังไงรู้ไหมครับ เขาคิดกันว่าจะหาแค่ แปดหมื่นถึงสองแสน ก็ยากอยู่แล้วถ้าจะหา แปดแสนถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทคงจะยากไปสิบเท่าคนจะคิดแบบนี้กันนะครับและคิดว่าความเป็นไปได้ก็น้อยลงไปสิบเท่าตัว คิดง่ายๆว่าความเป็นไปได้ลดลงเป็นหนึ่งส่วนสิบแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับจริงๆแล้วสมมุติว่ามีคนหาเงินได้เดือนหนึ่งหนึ่งล้านวอนอีกคนหาได้เดือนละสามล้านวอนสามสิบล้านและสามร้อยล้านวอนพวกคุณคิดว่าใครจะบ่นว่าหาเงินยากที่สุดครับถ้าเป็นงั้นจริงคนที่หาได้สามร้อยล้านก็ต้องเหนื่อยกว่าหนึ่งร้อยเท่าสิครับแต่พอถามแล้วคนที่หาได้หนึ่งล้านวอนกลับบอกว่าเหนื่อยที่สุดเลย ส่วนคนที่หาได้สามสิบล้านวอนบอกว่าหาง่ายมากคนที่หาได้สามร้อยล้านบอกว่าจับอะไรก็เป็นเงินไปหมดเลยนะครับฉะนั้นเงินนั้นยิ่งหาได้น้อยยิ่งง่ายหรือยิ่งหาได้มากยิ่งง่ายครับแบบไหนกันครับยิ่งหาน้อยยิ่งหายากครับคนรวยไม่เขียนรายรับรายจ่าย ต้องใช้จ่ายให้สอดคล้องกับรายรับเราเรียนมาแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับจะต้องใช้จ่ายให้สอดคล้องกับรายรับของตัวเอง ใช่ไหม ถ้าเราใช้จ่ายตามรายรับนะครับส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตแบบคนจนต่อไปครับทุกคนครับเลิกเขียนรายรับรายจ่ายคนรวยเขาเขียนรายรับรายจ่ายไหมครับ ผมไม่เคยเห็นคนรวยคนไหนเขียนเลย คนรวยเขาทำยังไงรู้ไหมครับ เขากำหนดค่าใช้จ่ายก่อนแล้วค่อยหาช่องทางหารายรับ ฉันจะต้องหาเงินเดือนละสามสิบล้านวอนฉันถึงจะมีเงินช่วยเหลือคนยากลำบากมีเงินให้ลูก ให้ภรรยาสามี ได้ใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ถ้าหากว่าทำแบบนั้นได้เราก็จะให้การศึกษาลูกได้เวลาลูกแต่งงานเราจะได้ซื้อบ้านให้ลูก ใช่ไหมครับใช่ไหมล่ะพ่อแม่ที่อยู่ที่นี่ไม่อยากซื้อบ้านให้กับลูกๆเหรอครับอยากซื้อกันไหมเราต้องซื้อให้สิครับ ซื้อไปเลย คนรวยซื้อบ้านให้ลูกไหมครับซื้อครับ ซื้อบ้านให้คนละหลังเลยด้วยซ้ำนะรุ่นเราซื้อบ้านว่ายากแล้ว รุ่นลูกรุ่นหลานเราจะซื้อยากยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เราจะต้องเป็นคนซื้อให้สิครับ ซื้อบ้านทำนู่นนี่ ถ้าเราหาเงินได้ไม่ถึง สามสิบ ล้านวอนนึกภาพไม่ออกเลยครับ ดังนั้นเราต้องมีความคิดแบบคนรวย ทำไมเราถึงเป็นคนรวยไม่ได้ เพราะไม่คิดแบบที่คนรวยเขาคิด ส่วนใหญ่เลยล้มเหลวนั่นเอง คนหาเงินได้เยอะเป็นนักต้มตุ๋นเสมอไปเหรอครับ ไม่ใช่เลยนะครับ เราต้องดูตรงนี้นะ เราต้องหาตรงนี้ให้ได้ หาว่าเราจะต้องใช้จ่ายเดือนละเท่าไหร่ แล้วตัดสินใจอย่างแน่วแน่ในใจ พอเห็นคนที่หาเงินได้ ยี่สิบ ล้านวอนขึ้นมา คุณจะต้องคิดว่านั่นคือที่ของฉัน ในที่สุดก็ค้นพบแล้วคุณต้องคิดแบบนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่นั่งเตะท่า โอ้ ขี้เตะไปวันๆ ไหนดูสิ ว่าไงจะหลอกอะไรฉันดูสิ ฉันจะหลงเชื่อไหม ฉันไม่เชื่อง่ายๆหรอก ถ้าหาสามล้านก็อาจจะเป็นไปได้ สามสิบล้านงั้นเหรอ บ้าไม่มีทางนะ ถ้าคุณยืนหยัดกับความเชื่อแบบนี้ มันจะเป็นไปตามที่คุณเชื่อแล้วครับ ตามนั้นเลย ทุกคนสามารถเป็นคนรวยได้นะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนนั้นมีฝันที่ยิ่งใหญ่ครับ